จัดการข้าวแบบครบวงจรของจังหวัดอุดรธานี ก็ได้มีการประชุมกันนะครับแล้วก็มีมติเห็นทางคณะกรรมการจึงเห็นสมควรจัดงานทั้งหมดสามครั้งนะครับครั้งที่หนึ่งจัดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สหกรณ์การเกษตรหนองหาน นะครับครั้งที่สองวันที่ สิบเอ็ดกุมภาวาปี นะครับการจัดงานวันนี้เป็นวันที่สองนะครับเกษตรกรนำข้าวมาขายทั้งหมดสามสิบสี่รายนะครับเป็นข้าวทั้งหมด แปดพันสี่สิบเอ็ด ตันนะครับเป็นหกบาทนะครับรวมสองวันนะครับก็เป็นข้าวเป็นเงิน สี่แสนห้าหมื่นสองพันห้าร้อยงานครับขอกลับไปเชิญครับ
นะครับเรียนครับรวมไปถึงพี่น้องเกษตรกรผู้ปกครองจังหวัดอุดรธานีครั้งที่หนึ่งในวันนี้ นะครับก็จากคำกล่าวรายงานของท่านพาณิชย์จังหวัดก็ทราบว่าโครงการเกี่ยวกับการจัดตลาดนัดข้าวเปลือกก็ถือเป็นโครงการที่เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับในการที่จะให้พี่น้องเกษตรกรเราเนี่ยได้มีจุดที่จะสามารถเอาข้าวเปลือกไปขาย ซึ่งการไปขายก็แน่นอนว่ามีคุณภาพหลากหลากหลายแตกต่างกันก็บางทีขึ้นอยู่กับสภาพของพื้นดิน ขึ้นอยู่กับสภาพของภูมิอากาศในแต่ละครั้งก็แตกต่างกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามีการจัดโดยใต้นะครับก็ก็สามารถที่จะอะไรอำเภอเข้ามาขายที่ให้พี่น้องเราได้มีจุดที่จะ
ทะเบียนเสร็จก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปเก็บตัวอย่างข้าว นะครับเก็บตัวอย่างข้าวเพื่อมาเอาวัดความชื้น
วันนี้เยอะนะ
นะครับเก็บมาเอาวัดวัด
เชิญสื่อมวลชนมาดูพิธีวัดความ
อ่าอ่ะเป็น zero ยัง
เออให้ให้ทายว่าความ
zero คือเป็นเลขศูนย์นะ
เออโอเคให้ให้ทายว่าความชื้นเท่าไหร่จะมีรางวัล
เออ อ่ะใครจะทายท่านรองมีรางวัลให้
สิบสี่ครึ่ง
สามสิบล้านบาท
เออ
ห้าใบ
สิบสองค่ะ สิบสี่ครึ่ง
สิบ อ่าจะไม่ถูกหักเรื่องของความชื้น
ไม่ใช่เพิ่งเอามาตากแดดเมื่อกี้เนี่ยเหรอ
เอาเป่าเป่าคุณจะคน
ที่ออกทางรูไหนรูนี่เหรอ
ได้เก้าสิบเก้า แสดงว่าจะคนหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เออ เอออ่าบ้าใช้เพื่อไปสีใช่ไหม
ถ้ากำข้าวเยอะก็จะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มราคาเพิ่มหนึ่ง ขาว
ก็เขาจับมาถ้ามีใครดีก็
ทีนี้เราอยากรู้
ก็จะได้มาเหลือสัก ถือว่าไม่ใช่หมดแล้วเหรอ
เดี๋ยว
ไม่
เอง
มัน
ก็มันอยู่ใน
เพิ่มเจ็ดสิบตังค์เข้า
จะคือกำละร้อย วัน
อ่า อ่าลงรถ
มองเห็น คนโลกเลี้ยงอ่ะ
ลงแล้วค่ะ
สมัยก่อนเขาจะเอาน้ำใส่แกลลอนนะ ห้าหกแกลลอน จะได้คนสั่งให้มันตรวจ
ระวังรถ
นี้อาจจะเต็มหรือว่าปีนี้ยาก
เออแล้วแล้วพอพอ พอเสร็จโครงการแล้วใครมารับน้ำต่อ
ทดลองทดลอง ทดลองครับ
เอาอย่างนี้
ไปหมดเลยเอารถมาเข้าสามเลย รถ
อ่าสวยสวยสวยภาพนี้สวย
จ้าเดี๋ยว